สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยป้ายานบานตะไทยได้มีการโพสต์ข้อความว่า อ้าวจับโป๊ะเพื่อนสาวคนสนิทของสมพรกันต่อ เพื่อนสาวจะรู้ไหมหนอสมพรพูดลับหลัง อีนี่มันผีบ้าอย่าไปสนใจมันเลย สมพรนี่ก็เหลือเกินเนาะ ต่อหน้าบอกเป็นห่วงจิตใจมาดามลาเต้ลับหลังด่ายับ โกหกปกปิดกระทั่งเรื่องเฟซบุ๊ก ก่อนหน้านี้เคยใช้เฟซนี้นะคะมาดามลาเต้ ปัญจรัตน์แต่ปิดไปแล้วตอนโดนขุดหนักๆ
I don't have the Facebook name, sorry นะจ๊ะ Have only แฉสี่เพจนะคะ เพจแฉสี่ Facebook แฉสี่นะคะ ถ้า private Facebook ไม่มีค่ะ มีแต่เพจของ FC นะจ๊ะ แฉสินะคะ แฉสิ
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คงมีเยอะจนลืมครับป้าบุหลัน ป้าบุหลันได้ตอบกลับว่าที่หาก็ตรง3เฟซเก่าที่โดนขุดไป จนไปถึง อีเกตดันลืมรหัสเข้าไปจัดการลบทิ้งไม่ได้ เลยกลายเป็นขุมทรัพย์ที่ทุกคนไปขุดคุยประวัติได้ทุกดอก เฟซบุ๊กชื่อพญายมทูตไม่เห็นแล้วนะคะเขาบล็อกหนูไปแล้ว ไว้เป็นมาดาม เคยเป็นทีมงานทนายสมเกิบด้วยเหรอเนี่ย เพื่อนสมพรนี่ตำแหน่งไม่เบาเลยนะ ท่านสมเกิบก็เข้าใจเลือกคบคนจริงๆเลย ดีๆศีลเสมอกันทั้งนั้นเลย ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ทนายเคยการันตีว่าเป็นคนที่ผมไว้ใจมาก ทนายคนนี้ปากไวพูดไวมากสมองไหลลื่นเป็นปลาไหลคำพูดเริ่มเชื่อถือไม่ได้แล้วค่ะ อะไรจริงอะไรเท็จเริ่มจะเป็นเด็กเลี้ยงแพะอีกคน เห็นใครดีรีบเข้าหา พอมีเรื่องไม่ดีขึ้นมาบอกไม่เคยรู้จักไม่สนิทเอาตัวรอด เหมือนคนหน้าไหว้หลังหลอกยังไงชอบกล จากสาวบ้านทุ่งผันตัวมาเป็นลูกน้องคลินิกอัปเกรดเป็นพยาบาลโรงพยาบาลกรุงเทพต่อมาเป็นเมียฝรั่งมหาเศรษฐี และเลื่อนขั้นมาเป็นภริยาทูตและไต่เต้าหน้าจอเป็นมาดามลูกท่านหญิงสถานะปัจจุบันผู้ต้องหาหนีหมายจับ ว่าที่นักโทษหญิงศศิพร ป้าบุหลันตามยิ่งกว่าเงาจะดูว่า อิดหมาดำจะแถไปถึงดาวดวงไหน โกหกเก่งแถเก่งจัดให้หนัก เดือนนี้ยกให้หมาดำไปเลยค่ะ ส่วนทางด้านของกลุ่มชมรมช่วยเหลือเหยื่ออีเกต โดยคุณวิงแหว่งได้มีการโพสต์ข้อความแฉความระยำต่ำช้า ของนางเกต เกตไหนนะ โดยวิงแหวงได้โพสต์ข้อความว่ามาดูความระยำต่ำช้าของผู้คนที่ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้ชัยพลคนดี โดยการยกตนว่าศีลสูง ชี้หน้าด่ากาดให้ร้ายและปักปำคนอื่นได้อย่างไม่ละอาย กล่าวร้ายแม้กระทั่งเด็กเอาการตายของเด็กมาล้อเลียนทำคอนเทนต์ทำร้ายครอบครัวเขาซ้ำๆ ต้องระยำเบอร์ไหนกัน ชัยพลได้พิสูจน์ตัวเองตามกระบวนการเดินหน้าเชิดรับทรัพย์รับเงิน แต่พ่อแม่เขาเอาชีวิตลูกกลับคืนมาได้ไหม ตั้งสตินะคะ ว่าใครกันแน่ที่มีแต่ได้กับได้ อุ้มชูมิจฉาชีพตั้งขบวนการกอบโกยเป็นล่ำเป็นสัน ลองมองย้อนกลับไปนะคะ ว่าถ้าเป็นครอบครัวของเรา จะรู้สึกยังไง หยุดดัดจริตยุติธรรมเหอะขยะแขยง
พวกคุณเนี่ย ตอน 7:30 ถึง 9:00 น้อง สะดุ้งสะดิ้งกระตุ้งกระติ้งเนี่ยอีกหน่อยนะระวังคำเตือนพาไปทำหมันหรือฉีดวัคซีนดีๆนะจ๊ะคุณแม่สารเลวขนาดลูกหายตายหามึงยังบอกเวลาลูกหายไม่แน่นอนไม่ชัดเจนพ่อใส่เสื้อสีอะไรมึงก็กลัวพ่อหลุดลูกหลุดนะจ๊ะ ก็ไม่ให้เขาสัมภาษณ์ไม่ให้เขาพูดอะไรมึงนี่สารเลวได้ใจจริงๆวันหลังพาน้องไปทำไปฉีดยาคุมกำเนิดหรือไม่ก็ไปฝังเข็มหรือไปทำหมันไว้นะจ๊ะเดี๋ยวมันจะติดสัตว์ก่อนเวลาอันควรเพราะมีคุณแม่สารเลวแบบนี้นะจ๊ะนะจ๊ะคะเอาใหม่นะเสียงน้องมาน้องเตรียมมาแล้วน้องวันนี้วันพระด้วยน้องมาสะกิดโอ้ยขนคิง stand up นะคะน้องก็บอกว่าอีแม่อีแม่อีแม่ค่อยหนาวอีแม่เอาผมค่อยไปเฮ็ดหยังอีแม่ผมค่อยผมน่องผมน่องอีแม่อย่าเอาผมน่องไปมันน่องหนูผมน่องนะน้องเจ็บน้องเจ็บน้องหนาวน้องหนาวอีแม่อีแม่เห็นไหมน้องเขาจะเรียกอย่างเงี้ย
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าถ้าว่าแม่สาเป็นคนเลวแล้วเธอละจ๊ะคงโคตรเลวล่ะสำเนียงที่มันพูดเป็นสำเนียงของคนเหนือ 100% ครับอุตรดิตถ์ชัวร์ใช่สารเลวจริงๆแต่เป็นมึงนะอีเกตเลวสุดๆคำแต่ละคำที่มันพูดออกมาต้องชั่วช้าขนาดไหนถึงพูดออกมาได้ขนาดนี้ความระยำของคนที่ชอบออกตัวว่าศีลสูงกระจ่างเลยที่หวิงเคยบอกศีลสูงสูสีกับต้นตาลเลวเกินบรรยายทำเสียงล้อเลียนไม่ผูกพันกันทางสายเลือดแต่ผูกพันจากจิตสำนึกต่ำตมเหมือนกันกับดักแด้ที่เคยโพสต์ว่าให้น้องสดิงโดยแม่น้องชมพู่ก็เคยได้มีการฟ้องร้องคดีหมิ่นประมาทไปแล้วดักแด้โพสต์ให้น้องสดิงว่าสดิงแปลว่าแรดดูคำพูดแล้วมีการโพสต์ที่ว่าเหมือนกันกับนางมาดามที่พูดให้น้องสดิงและก็ล้อเลียนเสียงน้องชมพู่พลแตนเลือกคบคนประเภทนี้ช่างหน้าขันทำเป็นมาเรียกร้องหากำลังใจหาความยุติธรรมให้กับครอบครัวตัวเองจนลืมเห็นใจคนอื่นไม่แตกต่างกันเลยพี่สาวกับน้องสาวบ้านนี้โตมาพร้อมกันรู้ไส้รู้พุงกันหมดแหละความเห็นแก่ตัวมันมีเหมือนกันตักตวงเอาผลประโยชน์ใส่ตัวให้พอ เกิดสงสัยไม่ไว้ใจกันเองคนในครอบครัว จนเกิดเรื่องวุ่นวายมาจนถึงทุกวันนี้ มีคนมากมายที่ต้องเดือดร้อนเพราะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวในคดีนี้ มีทั้งคนดีและคนไม่ดี กรรมมันคงเกี่ยวพันกัน ยุ่งยุ่งเหมือนลิงแก้แห มากันครบทีม18มงกุฎ ผู้หญิงคนนี้นับวันยิ่งต่ำตมจริงๆจิตใจมันคือสัตว์นรกจริงๆทีมทนายฝ่ายผู้สูญเสีย ไหนว่ามีคนคอยอ่านคอยดูตามโซเชียลไง ใครหมิ่นจะฟ้องไง นางนี่นางนี่ไงหมิ่นชัดเจน รวมทั้งไอ้ทนายทีวีโบราณนั่นอีก